คุณครูอภินันท์นั้นได้ เปิดช่องนะครับ YouTube ชื่อว่าช่อง krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับผมนักเรียนเข้าไปดูใน playlist ได้เลยนะครับผมตั้งแต่หนังสือ New Say Hello นะครับหนังสือ Access นะครับ New Say Hello นะครับหนังสือ Access นะครับ
ใน YouTube นะครับนะช่อง krunan Channel แล้วก็ในแฟนเพจแล้วก็ในแพลตฟอร์มของ มีเดียต่างๆนะครับนะทั้งใน TikTok ใน Instagram นะครับตอนนี้คุณครูนำไปลงไว้ครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับนะเพื่อเป็นการสื่อนะครับนะการสอนของคุณครูนะครับไปเรียนกันต่อในอัปโหลดหน้าที่6เลยหน้าที่19เลยครับผมแหมพูดผิดอีกแล้วนะครับนะ มาแปลเนื้อเรื่องกันเลยนะครับนะในหน้าที่19นี้นั่นก็คือเป็น text หรือว่าเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่2รูปแบบของตึกดังที่คุณครูได้บอกเมื่อกี้ในหน้าที่18นะครับนะว่าในหนังสือมันแยกมาอยู่ในหน้าที่19ดังนั้นเราก็ต้องมาแปลกันในหน้าที่19นะครับ ว้าวนะครับเป็นคำอุทานนะครับ The Crook's house give me a headache นะครับ Crook House นั้นนะครับทำให้ฉันปวดหัวนะครับ give me a headache ทำให้ฉันปวดหัว just looking at it แค่เพียงเรามองเฉยๆนะครับก็ทำให้ปวดหัวแล้วนะครับ แต่มาดูตรงนี้นะครับ but I have seen some things ever stranger in Kansas City แต่ฉันก็ได้เจอนะครับบางสิ่งบางอย่างที่ดูแปลกกว่านะครับนะในเมือง Kansas City ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ Imagine a giant bookcase ให้นักเรียนจินตนาการดูนะครับถึง ตู้หนังสือขนาดยักษ์มหึมา That's what the community bookshelf look like นั่นแหละคือสิ่งที่กำลังจะอธิบายนั่นก็คือที่นี่เขาเรียกว่า community bookshelf นะครับนะมันมีลักษณะเช่นนั้นจริงๆ ก็คือเหมือนกับตู้หนังสือขนาดใหญ่นี่นะครับนะดูตามภาพนะครับ It is part of Kansas City Public Library's car park นะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ สถานที่จอดรถนะครับนะของหอสมุดของห้องสมุดนะครับนะของเมืองแคนซัสนะครับที่เป็นสาธารณะ หรือมันเป็นส่วนหนึ่งที่จอดรถของห้องสมุดสาธารณะของเมืองแคนซัสซิตี้นะครับแปลว่าอย่างนั้นนะครับผม The building consists of นะครับตึกนี้นะครับนะประกอบไปด้วย 22 huge books นะครับ ดูเหมือนจะว่ามีหนังสือประมาณ22เล่มขนาดยักษ์นะครับขนาดมหึมานะครับนะความจริงแล้วมันเป็นตึกนะครับนะ each about 7 meters นะครับในแต่ละตึกหรือในแต่ละถ้าเทียบเหมือนหนังสือแต่ละเล่มนะครับมันก็จะ สูงนะครับ 7 เมตรนะครับนะแต่ละล็อกหรือว่าเทียบเหมือนกับหนังสือแต่ละเล่มนะครับนะ สูง 7 เมตรนะครับ and 3 meter wide แล้วก็กว้าง 3 เมตร It definitely the most impressive building in Kansas City นะครับ มันเป็นที่แน่นอนว่าเป็นตึกที่ดึงดูดตาดึงดูดใจหรือเป็นที่น่าประทับใจนะครับ ในเมืองแคนซัสซิตี้ นะครับ นี่คือ เทคนิคการแปลของครูพี่นันนะครับ เวลานำมาแปลเป็นภาษาไทยก็อาจจะไม่เหมือนกับที่แปลสดๆเมื่อกี้ เพราะคุณครูเน้นเสมอนะครับ ว่าสำนวนการแปลเป็นภาษาไทยนั้นแล้วแต่นะครับนะ ท่านอาจารย์นะครับ แม้วันนี้พูดผิดพูดถูกเยอะนะครับนะ ไปต่อตึกชนิดที่ 3 นะครับ ตึกชนิดที่ 3 นะครับ ก็บอกว่า those two building do look really strange นะครับ ตึกสองชนิดที่เราแปลกันมาหรือเห็นกันมานั้น มันดูเหมือนว่าเป็นตึกที่แปลกแล้วนะครับนะ But แต่ว่า here in Montreal, Canada แต่ตึกนี้นะครับในเมืองมอนทรีออลประเทศแคนาดานั้น we have a strange building that also look beautiful, Habitat 67 แต่ตึกนี้นะครับเป็นตึกที่ดูแปลกอีกตึกหนึ่งนะครับนะมันอยู่ในเมือง มอนทรีออลแคนาดานะครับ ตึกชื่อว่า Habitat 67 is a block of flats that consists of 354 cubes มันเป็นตึกเป็นบล็อกบล็อกนะครับนะซึ่งประกอบไปด้วยตึกทั้งหมด 354 คิวนะครับ all connected to each other ทั้ง 57 354 คิวนะครับ ก็เป็นอยู่ติดกันหมดเลยนะครับ แต่ละล็อกแต่ละล็อกเนี่ยดูตามภาพเลยนะครับ ติดกันหมดเลย It looked like something a children would make from the biggest Lego. มันดูเหมือนกับเด็กๆนะครับ เอาตัวเลโก้นะครับ ขนาดยักษ์มือมาต่อกันนั่นเองนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับนะ Set in the world นะครับ เอาเลโก้นั้นมาต่อกันแล้วก็มาวางไว้ในโลกนี้นะครับนะ Set in the world. The flat in Habitat 67 are more expensive than most flat in Montreal. แล้วก็บอกว่าตึกนี้นะครับนะตึก Habitat 67 นี้นะครับ ราคาจะแพงกว่า แฟลตอื่นๆนะครับ ในเมืองมอนทรีออลนะครับ But when I am older, I really want to live there. แต่ฉันก็คิดนะครับว่าเมื่อไหร่ที่ฉันแก่แล้วอายุเยอะแล้วนะครับ ก็จะมาพักอยู่ที่นี่นะครับนะ นี่คือผู้เขียนเขียนเอาไว้นะ นี่คือสำนวนการแปลนะครับนะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ ที่แปลแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ จบนะครับนะตึก 3 ชนิดที่คุณครูแปลไปเมื่อกี้นะครับ มาดูแบบฝึกหัดกันต่อ ข้อ B นะครับก็บอกว่า put the adjective into the comparative or superlative คราวนี้เลยนะครับ ตามที่คุณครูพี่นันได้บอกไว้ว่าเมื่อกี้คุณครูจะบอก ความแตกต่างนะครับของคำคุณศัพท์ทั้ง 3 แบบ นั่นก็คือคำคุณศัพท์ขั้นธรรมดา ขั้น comparative ขั้นเปรียบเทียบนะครับ and ขั้น superlative ขั้นสูงสุดนะครับเขาบอกให้เอาขั้นเปรียบเทียบกับขั้นสูงสุดมาเติมลงไปในประโยคทั้ง 5 นี้นะครับ ขั้นธรรมดาไม่เอานะครับนะ ดังนั้นคุณครูก็เลยนำมา สอนเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าขั้นธรรมดา ขั้นเปรียบเทียบขั้นสูงสุด เอาขั้น เปรียบเทียบกับขั้นสูงสุดนะครับนะมา สอนนักเรียนอีกทีหนึ่งนะครับนะเพื่อนักเรียนจะได้ตอบถูก ขั้นเปรียบเทียบนะครับก็เรียกว่า comparative นั้นหนึ่งนะครับนะถ้าคำคุณศัพท์นั้นมี2พยางค์นะครับนะ2พยางค์ลงมาคำว่า2พยางค์นะครับ2พยางค์ลงมาให้ใส่ คำ ให้ใส่นะครับก็คือคำคุณศัพท์นั้นเติมด้วย er ได้เลย เช่นตัวอย่างประโยคว่า this pen is bigger than that pen ปากกาด้ามนี้นะครับใหญ่กว่าปากกาด้ามนั้นนะครับ ก็คือให้ใส่ er เข้าไปหลังคำคุณศัพท์นั้นๆและใส่คำว่า than นี่สำหรับคำคุณศัพท์ที่มีสองพยางค์ลงมานะครับ กรณีที่2นะครับถ้าคำคุณศัพท์นั้น3พยางค์ขึ้นไปนะครับนะคำว่า2พยางค์ตรงนี้คือ2พยางค์ลงมานะครับนักเรียน3พยางค์ขึ้นไปนะครับให้ใส่ more นะครับให้ใส่คำคุณศัพท์ แล้วก็ให้ใส่คำว่า than ตัวอย่างนะครับก็คือ this pen is more นะครับ expensive than that pen expensive เห็นไหมครับ เป็นคำคุณศัพท์ที่มี3พยางค์ขึ้นไป ให้ใส่คำว่า more แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์นั้นที่มี3พยางค์และใส่คำว่า than แปลว่าปากกาด้ามนี้นะครับ ราคาแพงกว่าปากกาด้ามนั้น นะครับ นักเรียนดูตรงนี้นะครับ นี่คือขั้นเปรียบเทียบ 2 กรณีนะครับ อันนี้คือคำกริยาทั่วๆไปคำคุณศัพท์ทั่วๆไปนะครับ ผมจะมีคำคุณศัพท์ชนิดพิเศษอีกนะครับ นั่นก็คือเช่นคำว่า bad นะครับเลวนะครับนะ แล้วก็พอขั้นกว่าไม่มีคำว่า er แล้วก็ than นะครับนะไม่มีคำว่า badder than ไม่มีนะครับ อันนั้นอีกกรณีหนึ่ง ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้ในหน้าต่อๆไปนะครับ คุณครูไม่ได้นำมากล่าวไว้นะครับนะ ไปคำคุณศัพท์ขั้น superlative นะครับ ขั้นสูงสุดนั้นนะครับสองกรณีเหมือนกันนะครับ คือ2พยางค์ลงมานะครับ นี่คุณครูเขียนละเอียดเลยว่า2พยางค์ลงมา ตรงนี้ไม่ได้เขียนให้นะครับว่า2พยางค์ลงมานะครับ ใส่คำว่า2พยางค์ลงมาด้วยนะครับนะ2พยางค์ลงมาหรือว่าไม่เกิน2พยางค์นะครับ แล้วแต่จะใช้ สำนวนภาษาไทยนะครับนะ จะใช้ว่าไม่เกิน 2 พยางค์ก็ได้ ก็คือคำคุณศัพท์นะครับ ตามด้วย est นะครับ และมี the นำหน้าด้วยนะครับนะคุณครูใส่สีฟ้าเห็นแตกต่างกันแล้วนะครับนะ ต้องมี the แล้วก็เติม est นะครับ ก็เป็น the pen is the biggest this pen is the biggest นะครับปากกาด้ามนี้เป็นปากกาที่ใหญ่ที่สุด นี่คือขั้นสูงสุดนะครับกรณีที่2นะครับ ถ้ามี3พยางค์ขึ้นไปนะครับนะ ให้ใส่ the แล้วก็ตามมาด้วย most แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์นั้นที่มี3พยางค์ขึ้นไป โอเค นักเรียนเห็นความแตกต่างนะครับนะ ถ้าต่ำกว่า2พยางค์ลงมานะครับ2พยางค์ลงมาให้ใส่ the แล้วก็ใส่ est เข้าไป แต่ถ้า3พยางค์ขึ้นไปนะครับ ให้ใส่ the นะครับ และใส่ most แล้วตามด้วยคำคุณศัพท์นั้นๆ จบนะครับ เมื่อนักเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็นำมาตอบตรงนี้ได้เลยอ่ะเรามาทำกันเลยนะครับเดี๋ยวมีพิเศษอีกนิดหนึ่งนะครับคำคุณศัพท์2พยางค์นะครับนะแต่ลงท้ายด้วย ed ลงท้ายด้วย ful ลงท้ายด้วย ng ลงท้ายด้วย less ลงท้ายด้วย ous us นะครับนะสองพยางค์ความจริงแล้วสองพยางค์เนี่ยมันต้องใส่ er than นะครับ หรือใส่ more นะไม่ใช่นะครับอันนี้สามพยางค์สองพยางค์นะครับ ต้องใส่ er than นะครับ แต่ในที่นี่นะครับนะ มันลงท้ายด้วย ed นะครับ ดังนั้น ไม่มีการเติม er หลังคำคุณศัพท์นั้นๆแล้วนะครับ เพราะมันลงท้ายด้วย ed แล้วนะครับนะจะไปใส่ er อีกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะเห็นในตัวอย่างที่คุณครูจะเฉลยต่อไปนี้นะครับนะ ดังนั้นให้ใช้คำว่า more แล้วก็คำคุณศัพท์นั้น than นะครับ แทน เข้าใจนะครับตรงนี้นะ และขั้นสูงสุดก็เหมือนกันนะครับ ให้ใช้ the most นะครับ the most นะครับ ทั้งๆที่มันมีแค่2พยางค์เองนะครับนะ ความจริงแล้ว the most เนี่ยให้ใช้สำหรับ3พยางค์เห็นไหมครับ the most ตามไปด้วย3พยางค์ขึ้นไป แต่ในกรณีที่2พยางค์ลงท้ายด้วย ed ful ing less แล้วก็ us นะครับ ให้ใช้ the most นะครับนะอ่ะโอเคมาดูในตรงนี้กัน This is นี่คือนะครับ นี่คือชุมชน นี่คือผู้คนมากมายนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของนะครับศูนย์กลางเมืองนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับชุมชนคนมากมายนะครับนะ ก็ต้องใส่อะไรครับนักเรียนนี่มาดูตรงนี้ นี่คือส่วนของใจกลางเมืองที่ผู้คนหนาแน่น ดังนั้นต้องเป็นหนาแน่นที่สุดนะครับ เพราะไม่มีการเปรียบเทียบขั้นกว่า เขาให้เติมขั้นกว่าแล้วก็ขั้นสูงสุดนะครับ นักเรียนดังนั้นเมื่อไม่มีการเปรียบเทียบ ก็ถือว่าเป็นขั้นสูงสุดก็ให้ตอบ the most นะครับ เพราะ crowd นะครับนะ มันลงท้ายด้วย ed เห็นไหมครับ นี่เข้ากฎข้อนี้แล้ว นะครับ มันสองพยางค์ก็จริงนะครับนะ แต่ว่าลงท้ายด้วย ed ตรงนี้ก็เลยให้ใส่เป็น the most นะครับนะใส่ the most ตัวนี้นะครับ the most แล้วก็ crowded parts of the city center ตรงนี้นักเรียนตอบว่า the most crowd นะครับสามคำศัพท์นะ the most แล้วก็ crowd จบนะคุณครูไม่เขียนให้นะครับ ตามสไตล์การสอนของครูพี่นันนะครับ จบนะ คุณครูอธิบายให้ละเอียดแล้ว ข้อที่2นะครับ these flats are much เห็นไหมครับ ตรงนี้แหละมีการเปรียบเทียบ มีการเปรียบเทียบนะครับ ขอบอกว่ามี3พยางค์ขึ้นไปนะครับผม much นะครับ ให้ใช้นำหน้าคำคุณศัพท์ขั้นเปรียบเทียบนะครับ ขั้นเปรียบเทียบแต่มี3พยางค์ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ไม่สามารถเติม er ได้นะครับ ก็ต้องใส่ more นะครับ are much more นะครับ ตรงนี้ใส่ more แล้วก็ใส่คำว่า expensive แล้วก็ than มีอยู่แล้วนะครับ I thought แปลว่านะครับแฟลตนี้นั้นเป็นแฟลตที่มีราคาแพงมากกว่าที่ฉันคิดเอาไว้นะครับ นี่คือคำแปล จบนะครับ เน้นนะครับตรงนี้ให้ตอบว่า more นะครับ expensive than นะครับ than มีอยู่แล้วนะ ให้ใส่คำว่า more expensive เฉยๆ มาข้อที่3นะครับ this hotel โรงแรมนี้นะครับ is นี่ตัวนี้นะครับ คุณครูบอกแล้วว่ากรณีพิเศษนะครับนะ คือไม่ได้เขียนไว้ตรงนี้นะครับ กรณีพิเศษนะครับ good เป็นขั้นธรรมดา เมื่อเป็นขั้นกว่านะครับนะในกรณีพิเศษนะครับ ต้องเป็น better นะครับนะตรงนี้นักเรียนที่เรียนรู้มาแล้วคงจะเข้าใจนะครับ เปลี่ยน good เป็น better นะครับ better ก็ B E T T E R นะครับนะ This hotel is better than the other we saw โรงแรมนี้นะครับเป็นโรงแรมที่ดีกว่าโรงแรมอื่นๆที่ฉันเคยเห็นมา ตอบ better นะครับ B E T T E R ข้อ4ครับ I think this is นะครับ building in the world เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่มีการเปรียบเทียบ ดังนั้นเมื่อไม่มีการเปรียบเทียบก็ต้องเป็นขั้น superlative นะครับนะขั้นสูงสุด ขั้นสูงสุดที่มี2พยางค์นะครับนะนักเรียนก็มาดูตรงนี้นะครับ ขั้นสูงสุดที่มี2พยางค์ลงมา ให้ใส่ the แล้วก็เติม est นะครับ ตรงนี้ก็เป็น I think this is the strangest นะครับนะ the strangest building in the world นะครับ ตึกนี้เป็นตึกที่แปลกที่สุดนะครับนะในโลก strangest เขียนยังไงนะครับ ก็ S C R A N G E นะครับ มี e อยู่แล้วก็ใส่ st เข้าไปจบเลยนะครับ แต่ใส่ the ด้วยนะตรงนี้นะ the strangest building นั่นก็คือใส่ the นะครับนะ แล้วก็ใส่ est เข้าไปหลังคำว่า strange และ strange มี e อยู่แล้วก็ใส่เฉพาะ st เท่านั้น นักเรียนเข้าใจนะครับนะ The strangest building in the world ตึกนี้เป็นตึกที่แปลกที่สุดในโลก ข้อสุดท้ายท้ายสุดครับผม mansion นะครับ mansion นี้ is นะครับ มีคำว่า than เมื่อไหร่หมายถึงว่าขั้น comparative นะครับนักเรียนขั้นเปรียบเทียบนะครับขั้นเปรียบเทียบ ดังนั้นตรงนี้ the mansion is big นะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็น bigger นะครับ bigger นี่ใส่ตัว G อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คุณครูเขียนให้แล้วนะครับ bigger เขียนอย่างนี้นะครับนะ This mansion is bigger than a terrace house ก็แปลว่า mansion นี้นะครับ ใหญ่กว่าบ้านที่มีระเบียงนะครับนะ ตรงนี้ตอบว่า bigger นะครับ B I G G E R นะครับ ตอบ bigger อย่างเดียวจบเลย bigger ไม่ใช่ beggar แหมพูดผิดพูดถูกวันนี้เป็นอย่างไรขอไปด้วยนะครับ จบนะครับผมนะพยายามดูหลาย ๆ รอบนะครับ และนักเรียนจะเข้าใจว่ารายละเอียดมันเป็นอะไรอย่างไรนะครับ หลักไวยากรณ์ต้องเน้นฟังหลาย ๆ รอบนะครับผม นี่คือคำแปลนะครับนะ ที่คุณครูแปลให้ทั้ง 5 ข้อเมื่อกี้นะครับ มาดูแบบฝึกหัดต่อไปนะครับ ผมก็บอกไว้ underline the correct words นะครับ the correct word นะครับ ให้ขีดเส้นใต้นะครับนะคำศัพท์ที่ถูกต้อง ก็เป็นเรื่องนะครับคำคุณศัพท์เช่นเคยนะครับนะข้อที่หนึ่งนะครับก็บอกว่า my house is นะครับให้ใส่ much กับ very นะครับ bigger than yours นะครับ Bigger than แปลว่าใหญ่กว่านะครับในกฎไวยากรณ์ถ้านักเรียนจำได้นะครับนะเขาบอกว่า bigger than นั้นนะครับให้ใส่ much เมื่อมีขั้นเปรียบเทียบนะครับนะให้ใส่ much ดังนั้นนักเรียนก็ตอบ much นะครับ เพราะทั้ง much ทั้ง very แปลว่ามากนะครับนะ บ้านของฉันนั้นนะครับใหญ่กว่าบ้านของเธอเป็นอย่างมากให้ใส่ much นะครับตอบ much ข้อที่2นะครับผมนะมีคำว่า unusual hotel unusual เป็นคำคุณศัพท์ธรรมดาคำคุณศัพท์ธรรมดานะครับใช้ very ขยายนะครับนะนักเรียนถ้าจำกฎได้ที่เรียนมานะครับดังนั้นข้อนี้ให้ตอบ very นะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่านั่นคือนะครับโรงแรมที่แปลกนะครับ unusual แปลว่าไม่ธรรมดาหรือแปลกแปลกอย่างมากนะครับใส่ very นะครับนะข้อ1ข้อ2ต่างกันอย่างนี้นะครับนะข้อ2นี่เป็นคำคุณศัพท์ธรรมดาใช้ very ขยายนะครับแต่ถ้าคำคุณศัพท์ขั้นเปรียบเทียบนะครับ bigger than นี่เป็นขั้นเปรียบเทียบให้ใช้ much ขยาย จบนะครับ ไปข้อที่3ก็ staying at the hotel was นะครับ better than เห็นไหมครับเข้ากฎข้อที่1นั่นก็คือ better than เป็นขั้นเปรียบเทียบตอบอะไรครับลูกนักเรียนตอบ much นะครับก็แปลว่าการพักอยู่ที่โรงแรมนั้นนะครับดีกว่าการพักอยู่ที่กระต๊อบเก่าๆนะครับให้ตอบ much เข้าเงื่อนไขเดียวกันกับข้อ1ก็คือขั้นเปรียบเทียบนะครับ better than เป็นขั้นเปรียบเทียบ ข้อสี่ครับ This flat in this area are more expensive than เหมือนเดิมนะครับ เมื่อไหร่มีขั้นเปรียบเทียบนะครับ ให้ใช้คำว่า much นะครับ ตอบ much ก็แปลว่าแฟลตนี้นะครับ มีพื้นที่ราคาแพงกว่าแฟลตอื่นๆนะครับ ที่อยู่ในใจกลางเมืองนะครับ ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมมีคำว่า expensive ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์ธรรมดา ดังนั้นก็เหมือนกับข้อ 2 นะครับนะคำคุณศัพท์ธรรมดาที่ไม่ได้อยู่ในขั้นเปรียบเทียบก็ต้องใช้ too นำหน้านะครับนะอ๋อไม่มีคำว่า much สักทีครับ too นำหน้านะครับ เพราะว่าถ้าเขาให้เติมหลัง expensive นะครับนะ enough เนี่ยจะใช้ตามหลังคำคุณศัพท์นะครับ ในเมื่อ expensive เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ดังนั้นคำที่จะนำหน้าคำคุณศัพท์ก็คือคำว่า too นะครับ too เห็นไหมครับ เข้าหลักไวยากรณ์หมดเลย ก็แปลว่าบ้านหลังนี้นะครับ แพงเหลือเกินนะครับ ที่จะซื้อนะครับ ก็คือราคาแพงมากเกินไปซื้อไม่ได้นะครับนะ โอเคครับ นี่คือสไตล์การสอนของครูพี่นันนะครับ ก็จบหน้าที่ 19 นะครับ ไปต่ออีกหนึ่งหน้า
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.